สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ซึ่งประกอบไปด้วยเวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้มาอยู่ที่บ้านเปียนครับตำบลกรุงชิงนะครับอำเภอนบพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช เจ้าของสวนแห่งนี้ครับเขามีทุเรียนอยู่ในบริเวณนี้นะครับอายุ 6 ปีนะครับจำนวนถึง 50 ต้นด้วยกัน เขาไปศึกษาจาก YouTube ครับตอนแรกเพราะว่าปัญหาที่เกิดกับทุเรียนตอนอายุ 3-4 ปีนั้นก็คือว่าต้นโทรมใบไม่สวยแล้วก็ไม่รู้จะได้ผลผลิตเท่าไหร่ วันหนึ่งก็นำมาใช้ครับคู่หูมหัศจรรย์ ใช้ไปแล้วปรากฏว่าทุเรียน 50 ต้น ออกดอกออกผลมาครับได้ผลมา 600 ลูกแต่ 600 ลูกนี้ครับใช้อย่างไม่จริงจังใช้แบบลองผิดลองถูก ได้มา 600 ลูกแต่น้ำหนักของทุเรียนแล้วเห็นแล้วกลุ้มใจครับเพราะน้ำหนักมันมากเกินกว่าจะลงกล่องได้ขายไปได้กิโลละ 90 บาทที่สำคัญครับ มันลูกหนึ่งหนักตั้ง 10-20 กิโลมันเป็นไปได้ยังไงใช้อย่างไรครับผิดวิธีหรือเปล่าเขาปรากฏว่าเขาศึกษาใหม่ทำใหม่ใช้อย่างจริงจังกับคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตร ทุเรียนของเขานั้นครับ50 ต้นอายุ 6 ปีโอ้โห เพิ่มขึ้นมาเป็น 1,200 ลูกปรากฏเห็นตำตาในขนาดนี้และแต่ละลูกละลูกนั้นเขาคุยขโมงโฉงเฉงผ่านโทรศัพท์นะครับบอกทีมงานว่าให้มาดูหน่อยเพราะลูกมันเสมอกันเหลือเกิน4 กิโล4 กิโลเหมาะแก่การลงกล่องและปีนี้น่าจะได้หลายตังค์เป็นอย่างไรนั้นมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอกับเจ้าของสวนรายนี้ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
มีชื่อมีเสียงอย่างไรรายงานตัวพี่น้องด้วยครับ
ครับผมนายธีรพงษ์แก้วพุทธชื่อเล่นชื่อแวนครับ
พี่แวน
ครับ
ดังนั้นผมขอเรียกพี่แวนกันแล้วกันพี่แวนครับเมื่อตอนต้นที่ผมได้เกริ่นไปนั่นนะ พี่แวนเห็นว่ามันมีอะไรที่ผิดแปลกแตกต่างจากนั้นไหมครับ
อ๋อต้นทุเรียนเริ่มแรกเดิมทีที่ก่อนจะมาพบคู่หูครับ เดิมทีก็พบเจอกับโรคครับโรคต้นไม่สวยเป็นไม้กวาดเป็นเรียว
เป็นไม้กวาดนะครับแล้ว
ใบเป็นไม้กวาดครับ
ใบก็ไม่สวยด้วย
ครับ
ต้นก็โทรม
ครับ
ไอ้คำว่าต้นโทรมของเรานี่มันคือมีอะไรบ้างครับตอนที่เรายัง
อ๋อครับเป็นโรคครับเหมือนกับว่าเน่าตามต้นตามท้องกิ่งตามอะไรครับ
ที่เขาเรียกว่าไฟท็อปเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อเป็นไฟท็อปตอนที่เราก็เลยเข้าไปศึกษาจาก YouTube
ใช่ครับ
ไปศึกษาจาก YouTube แล้ว เรารู้ยังไงว่าถึงตั้งใจว่าต้องใช้คู่หูนะครับ
ครับเพราะว่าผมก็ศึกษาเกี่ยวกับทำยังไงให้ทุเรียนยั่งยืนนะครับให้ทุเรียนมีความยั่งยืนแล้วก็ใช้แบบว่าปลอดสารเคมีนะครับปลอดสารเคมีแล้วก็ผมไปเจอคู่หูมหัศจรรย์ก็เป็นเชิงชีวภาพ คือไคโตซานสามารถยับยั้งเชื้อราได้ผมก็เลยตัดสินใจลองเลยครับ
ครับ
ครับ
แล้วตอนที่เรามันครั้งแรกเนี่ยจากต้นโทรมๆตอนนั้นมันอายุ 3-4 ปีถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ยังไม่ออกลูกออกผลอะไรเต็มที่นักถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าเริ่มสอนเป็นงั้นเถอะ
ครับสอนเป็นครับ
เราก็นำมาใช้นั่นในลักษณะตอนที่ว่าครั้งแรกๆนะเอามาใช้เพื่อแก้ปัญหา เรื่องของต้นโทรม
ครับ
ถูกไหมครับเรื่องของใบไม่สวยถูกไหมครับ
ครับ
แล้วเราเอามาใช้น่ะอะไรที่เห็นครั้งแรกว่ามันดีอย่างไรครับ
ครั้งแรกเลยครับที่ว่าฉีดไปประมาณ2ชุดนะครับ2ชุดก็จะเห็นใบจะออกมาหนาเขียวพื้นใบเขาจะหนาเขียวมันวาวครับซึ่งต่างจากที่ว่าเราเคยใช้เคมีมาครับ
นี่มันมีอายุตอนนี้อายุ6 ปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้50ต้นที่ผมว่าเมื่อกี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
พัน
หมอนทองครับ
หมอนทองนะแล้วเรามาใช้ปุ๊บพอตอนทำใบดีมากเลย
ครับ
ใบเขียวหนาถูกไหมครับมัน
ครับ ครับ
ต้นเป็นยังไงครับตอนที่ต้นว่ามันมีปัญหาสม
ก็ไม่มีแมลงอะไรมาใช้ต้นรบกวนเป็นต้นสวยแล้วก็ใหญ่ครับใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเกือบเท่าตัวครับ
อ๋อเรียกว่าต้นขยายขึ้น
ครับต้นขยายขึ้นครับ
พอต้นขยายขึ้นแล้วการออกดอกดีไหมครับไอ้50ต้นเนี่ยตอนนั้นอ่ะ
อ๋อออกดอกดีครับที่ว่าได้มาใช้แบบเริ่มใช้จริงจังครับ
อ๋อหมายว่าตอนที่ยังไม่จริงจังนั้นเป็นยังไงบ้างเรื่องดอกเรื่องผล
ออกดีครับแต่ว่ามันร่วงครับหลุดร่วงช่วงหางแย้ยอดมาแล้วก็หลุดร่วงไปครับ
อ๋อไอตอนเริ่มต้นนะตอนนั้นนะ
ครับ
ที่เราเริ่มใช้ใหม่ๆอ่ะ
ครับ
ดอกดี
ครับ
แต่มาหลุดร่วง
ครับ
แล้วเราไปรู้ยังไงว่ามันหลุดร่วงเพราะอะไรเราทราบไหม
เพราะว่า ยอดอ่อนก็เดินครับ
เดิน
ครับ
ก็หมายความว่าเราอาจจะใช้ไม่เต็มกำลัง
ใช่ครับ
หรือเปล่าอย่างนั้นเราคิดอย่างนั้นไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราใช้ไม่เต็มกำลังของคู่หู
ครับ
ตอนนี้พอตอนนั้นอ่ะ พอเราใช้ไม่เต็มกำลังดอกก็มีการหลุดร่วง แล้วที่ติดเป็นผลเนี่ยมันติดมากน้อยขนาดไหนครับตอนนั้นอะ
แค่600ลูกครับ
ทั้งหมดนี่นะ50ต้นนี่นะ
ครับ
600ลูก
ครับ
ลักษณะของการติด600ลูกเนี่ย มันติดแล้วมันมีลักษณะอย่างไรช่วยบอกผมด้วยละเอียดเถอะ
อ๋อมันทรงมันไม่ได้ครับมันเป็นโบ้แค่น้ำหนักก็เกินกล่องเกินมาตรฐานครับ อย่างเช่นลูกหนึ่ง9 กิโล10 กิโลหรือถึง20 กิโลก็มีครับ ครับครับ
หรือครับ ขนาดนั้นเลย
ครับ
แล้ว20 กิโลนี่ไปขายยังไงล่ะเขาขายเขามาซื้อเขามาบอกยังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าแพ็คกล่องไม่ได้เขาบอกว่าเอาไปขายห้องเย็นไปขายแกะเนื้อครับ
อ๋อเอาไปแกะเนื้อแทน
ครับครับ
แล้วเนื้อรสชาติมันเป็นยังไงล่ะครับตอนนั้น
เนื้อรสชาติก็ เนื้อเขาก็จะเป็นพวงพร้าวครับเป็นแบบว่าก็ไม่ค่อยอร่อยครับ
ไม่อร่อยเป็นเหมือนกับกินมะพร้าวเลย
ครับ ครับ
กินทุเรียนได้มะพร้าวซะอย่างนั้นนะครับ <laughs> ก็หมายความว่าไม่ตรงตามสิ่งที่เราต้องการเลย
ใช่ครับ
น้ำหนักก็ไม่ได้รูปทรงก็ไม่ได้ลงกล่องก็ไม่ได้เอาไปขายเป็นผลผลิตที่แกะลูกขายถูกไหมครับ
ครับ
แกะเป็นเนื้อขายก็ยังไม่รสชาติไม่ดีก็เรียกว่าไม่ถูกใจเราเลย
ครับ
เราคิดยังไงถึงมาเนี่ยครั้งเนี้ยเราทำอย่างไรเล่ารายละเอียดให้ผมฟังสิ เราถึงแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นมาจนเป็นวันนี้ได้
ครับผมก็พอหลังจากฤดูกาลนั้นเข้าฤดูกาลใหม่ผมก็ใช้แบบจริงจังเลยครับใช้ทำใบก่อนครับโดยใช้ไคโตซานครับไอ้1 ขวดแล้วก็เวิลด์แพลนท์1 ซองต่อน้ำ 1,000 ลิตรครับ ฉีดพ่นไปที่ตามใบ ตามดินครับ
ฉีดพ่นใบด้วยฉีดพ่นดินด้วย
ครับ
แล้วเราอย่างนั้นเราใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่กี่วันยังไงครับ
ประมาณ10 วันครั้งครับ
10 วันครั้ง
10 วันครั้งครับ
มาโดยตลอดเลย
ครับ
เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เราใช้อย่างจริงจังอย่างนี้นะครับ อะไรเกิดขึ้นบ้างตั้งแต่ในฤดูกาลนี้
ครับที่เห็นก็อย่างแรกเลยครับดินครับกลับมาฟื้นฟูดีครับ มีไส้เดือนมีอะไรแบบเหมือนเขาดินเขาเป็นอินทรีย์กลับมาสมบูรณ์แล้วครับแล้วก็ใบเขาก็หนาเขียวที่จะเลี้ยงลูกได้ตัดลูกเสร็จก็ต้นน่าจะไม่โทรมครับ ครับครับ
โอ้เรียกว่ามาครบหมดเลย
ครบหมดเลยครับ
อันนี้ใช้หญิงเกษตรหรือยัง
ใช้แล้วครับ
อ๋อใช้มาพร้อมในฤดูกาลนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อพร้อมกันเลย
ครับ
ใช้หญิงเกษตรยังไงครับกี่กิโลกรัมยังไงต่อต้นยังไง
ต้นละ2 กิโลกรัมครับห่างกัน20 วันผมใส่ตั้งแต่ลูกไข่ไก่ครับ
อ๋อตอนลูกไข่ไก่
ครับ
หญิงเกษตรมาใส่แล้ว
ครับ
แล้วก็เรียกว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างได้ชัดเลยนะครับถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เรื่องดินก็เรื่องมีไส้เดือนมา
ใช่ครับ
โปร่งขึ้น
ครับลง
ดูแล้วเรียกว่า ดินมีชีวิตขึ้นมาถูกไหมครับเหมือนกับว่ามีพลังงานบางอย่างใต้ดินแห่งนี้นะครับโรคภัยไข้เจ็บเหรอครับ
โรคภัยไข้เจ็บก็หายครับหยุดไม่ปีนี้ไม่พบโรคเพิ่มเติมเลยครับปีนี้
เป็นโรคค้างเก่ามาทั้งนั้น
เป็นโรคข้างเก่าครับ
แต่ก็ค่อยๆทยอยที่ผมดูเนี่ยอย่างต้นนี้ก็ค่อยๆทยอยใช่ไหมครับ
ครับทยอยครับ
รักษายังไงครับรักษายังไงเรื่องต้นมันเสียหายจากไฟท็อปเนี่ย
อ๋อใช้ไคโตซานครับไคโตซานผสมน้ำ100ต่อน้ำ100ก็ได้ครับ
น้อง100 ลิตรนี่นะ
ครับแล้วก็ราดไปที่โคนเลยครับ
ลาดที่โคนเลย
ครับ
ไคโตซานอย่างเดียว
ไคโตซาน
อันนี้ถือเป็นเทคนิคของพี่แวนเองนะถูกไหมครับพี่แวนครับเอาละพาดผ่านไปแล้ว ใบดีต้นดีโรคภัยไข้เจ็บรบกวนน้อยลง
ครับ
ดินดี ตอนที่เขาออกเป็นดอกเป็นดอกอะมาติดดีไหม
ติดดีครับดอกเขาก็สมบูรณ์ครับดอกสมบูรณ์ดอกเขียวดอกแบบว่าขั้วเขายาวดีครับขั้วเขาจะไม่สั้น ครับดอกอ้วนอวบสวยครับ
อ๋อดอกอ้วนอวบสวย
ครับ
การติดดอกเป็นไงบ้างพี่เล่าตรงนี้แค่ผมฟังให้เพื่อนพ้องพี่น้องได้ฟังซิว่าเทคนิคของพี่แวนหลังจากใช้อย่างเต็มที่แล้วเนี่ยพอตอนดอกทำอย่างไรตอนพอมันเป็นผลแล้วทำอย่างไรเรียนเชิญครับ
ครับตอน สะสมอาหารครับก็สะสมไปที่ใบโดยใช้ไคโตซานแค่1ขวดแล้วก็WorldPlant 1ซองต่อน้ำ 1,000 ลิตรฉีดพ่นไปที่ใบครับสัก3ครั้งห่างกัน10วันครับแล้วก็ช่วงสะสมเอาดอกก็ ฉีดใต้ท้องกิ่งครับแต่เพิ่มไคโตซานเป็นไคโตซานยังเท่าเดิมครับเป็น1ขวดแต่ว่าเพิ่ม WorldPlant เป็น2ซองครับต่อน้ำ 1,000 ลิตรครับ
ครับ
คือเพิ่ม WorldPlant มาเท่าตัวครับ ครับ
แล้วพอตอนเป็นผลล่ะครับ
เป็นผลก็ถ้าเราไม่เจอวิกฤตยอดเดินหรืออะไร มาในช่วงที่ว่าเป็นลูกไข่ไก่ก็ใช้ปกติใช้แค่ไคโตซาน1ขวดแล้วก็WorldPlant 1ซองครับแต่ถ้าเราเกิดวิกฤตเราก็ใช้ไคโตซาน1ขวดแล้วก็WorldPlant 2ซองฉีดจี้ที่ผลก่อนครับ ฉีดจี้ที่ผลอ่อนก่อนครับ
แล้วนี่พอถึงเวลาที่มันเริ่มมีผลขนาดนี้นี่จะเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ครับเนี่ย
วันที่14ครับ
เอาก็วันพรุ่งนี้สิ
ครับ
14 กันยายน
ครับ
2566 นี่ก็เลี้ยงมาตั้งเรียกว่าใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะมาเก็บลูกกันแล้วนะครับผลเนี่ยเป็นที่น่าพอใจไหม
พอใจครับไปเป็นที่ความต้องการของลงของตลาดครับเพื่อแพ็คกล่องเขาเข้ามาดูเขาก็บอกว่าสวยสวยทุกต้นครับ ครับ
ต้นหนึ่งมีกี่ลูกครับเนี่ย
ต้นหนึ่งเฉลี่ยก็ประมาณ 60-50 ครับ
โอ้
ถ้าเฉลี่ยครับ
ก็ไม่ธรรมดาสินะ
ครับ
ในท้องถิ่นแห่งนี้ที่เมื่อกี้ขี่รถผ่านเข้ามาเนี่ยมีหลายสวนเลยนะครับ ดูแล้ว ใบต้นเนี่ยเขามาดูของเราบ้างไหมแล้วเขาพูดยังไงกับเราบ้าง
เขามาดูหลายคนครับเขาก็บอกว่าเขาชอบใบครับเขาชอบใบชอบต้นต้นก็ใหญ่ขึ้นแล้วก็ต้นดูสะอาดครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นสารเคมีที่ทำให้ปวดหัวหรืออะไรครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
โอ้นี่ถือว่า มาดูกันเลย
มาดูกันเลย
แล้วมีใครอยากจะใช้ตามเราบ้างไหมแถบนี้ครับ
มีครับมีหลายคนแล้วครับ
มาดูแล้ว
มาดูแล้วครับ
ปลงใจติดใจแล้วนะครับว่าที่เขาทำมานั่นมันไม่งามอย่างนี้
ครับ ใช่ครับ
นี่แม้แต่มีลูกใบก็ยังสวยถูกไหมครับ
ครับ
โอ้โหแล้วนี่ต้นละ50-60 ลูกนะครับทั้งหมดนี่ประมาณกี่ลูกเนี่ย
1,200ครับ
นี่นั่งนับเลยเตรียมรับเงินเลย
เดินนับเลยครับ
เดินนับเลยนะครับตอนนี้ถ้าเขามาซื้อเนี่ยเขาให้กิโลละเท่าไหร่
<laughs> น่าจะ130ครับ
โอ้โห จากเมื่อก่อนเราได้กิโลละ
90ครับ
90 วันนี้ครับเปลี่ยนแปลง 1,200 กิโลนะครับแล้วแต่ละลูกนั้นนะครับอย่างต่ำๆก็4กิโลแล้วก็สวยงามเท่าๆกันนะครับคูณเอาเองก็แล้วกันครับ 1,200 ลูก4กิโลนะครับแล้วก็130 บาทต่อกิโลกรัม เตรียมมาเต็มที่สำหรับพรุ่งนี้นะครับนับเงินกันไม่หวาดไม่ไหวหัวใจที่สำคัญก็คือว่าบอกว่าทำอย่างจริงจังใช้อย่างจริงจังทั้ง3เกลอแหมพี่แวนก็ได้ให้ความรู้มากเลยนะทั้งโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของสภาวะแวดล้อมอะไรต่างๆเรื่องของการไม่มีกลิ่นถูกไหมครับเรื่องของการที่ไม่มีกลิ่นเคมีวันนี้ต้องขอบคุณแล้วครับพี่แวนครับที่มาให้อธิบาย กับเรียกว่าความทรงจำดีๆในการทำการเกษตรที่เรียกว่าก้าวหน้าและก็ยั่งยืนถูกไหมครับพี่แวนครับพี่แวนอยากจะพูดกับเพื่อนพ้องยังไงครับว่าความยั่งยืนนะครับการพัฒนาผลผลิตนะครับการเพิ่มคุณภาพของผลผลิตที่สำคัญคือเอ้ย พอเพิ่มคุณภาพไม่พอครับเพิ่มรายได้ด้วยมันรายได้ก็เพิ่มด้วยมันลดต้นทุนอย่างไรบอกพี่น้องด้วยครับ
ครับผมก็ แค่อยากให้เกษตรกรนะครับทุกคนเปิดอย่างอื่นก็เปิดใจนะครับเปิดใจใช้แบบจริงจังคือว่าศรัทธาในตัวผลิตภัณฑ์แล้วท่านก็จะพบกับความ มหัศจรรย์ของคู่หูครับแล้วก็ทางดินหญิงเกษตรครับ ท่านก็จะพบกับความยั่งยืนครับทำเกษตรแบบปลอดภัยครับสุขภาพก็แข็งแรงครับ ดินสิ่งแวดล้อมก็กลับมาสมบูรณ์อย่างเช่นสมัยเก่าๆนะครับ <laughs> ครับสมัยก่อนๆครับ ครับ
โอ้โหนี่แหละครับ ความสุขของหัวใจเกษตรกรคนหนุ่มรุ่นใหม่ที่สร้างพลังใจให้กับบิดามารดาคุณพ่อคุณแม่ได้รู้ว่าสามเกลอเวิลด์แพลนท์นั้นนะครับช่วยเหลือทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจที่สำคัญครับฐานะทางการเงินที่เพิ่มขึ้นแล้วก็คิดได้ว่าสิ่งนี้แหละครับเป็นเครื่องปลดปล่อยพันธนาการจากการใช้เคมีมาโดยตลอดวันนี้ก็ถือว่าได้นำสิ่งดีมาให้กับทุกท่านได้ชื่นชมเราก็ขอขอบคุณครับพี่แวนเป็นอย่างสูงที่ได้ให้คุณภาพชีวิตแก่เกษตรกรทั่วประเทศถึงความยั่งยืนมิตรเกษตรยั่งยืนครับต้องขอขอบพระคุณในความปรารถนาดีของเกษตรกรทุกคนที่ร่วมกันในการจะช่วยกันให้เกิดความยั่งยืนมิสเตอร์เกษตรจะติดตามผลการทำงานของสามเกลอทั่วประเทศไทยครับเดินทางมาบนนี้ก็ไม่ใช่ง่ายครับบนเขาสูงทีเดียวแต่ความสุขของเราก็คือให้เกษตรกรไทยนั้นมีความสุขกับความยั่งยืนสุขภาพดีมีเงินใช้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตครับวันนี้ขอลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ เวิลด์แพลนท์หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้